เอาละครับท่านผู้ชมเราเข้าสู่การเที่ยว Highland part ที่ 2 กันนะครับ ถ้าใครที่มาจากคลิปแรกนะครับ ก็มาสนุกกันต่อได้เลยครับผม ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะครับ จะดูคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะย้อนกลับไปดูคลิปแรกก่อนก็ได้ครับผม ต่อมานะครับเราได้มาเที่ยวชมน้ำตกเล็กๆนะครับที่อยู่ริมหน้าผาของเกาะสกายนะครับที่มีชื่อว่าคิวล็อกนะครับจริงๆแล้วตัวน้ำตกเล็กก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์วังอะไรมากนะครับแต่มองจากมุมด้านบนอย่างนี้ก็สวยดีเหมือนกันครับผม หลังจากนั้นนะครับทางทัวร์ได้พากลับมาที่เมืองพอร์ทรีนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมาได้มาทานข้าวแล้วก็แวะพักผ่อนก่อนนะครับที่จะไปเที่ยวกันต่อในช่วงบ่ายครับผมซึ่งวันนั้นนะครับผมเองก็ไม่ได้กินอะไรใหญ่โตมากมายนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเพราะว่าผมเองก็อยากจะออกมาเดินถ่ายรูปในเมืองมากกว่านะครับอยากรู้ว่าตอนกลางวันมันเป็นยังไงบ้างนั่นเอง
เอาละฮะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เวลามาเดินเล่นนิดหน่อยนะครับก่อนที่จะไปเที่ยวกันต่อนะฮะก็กินข้าวเสร็จก็เลยนี่ครับมาดูตรงมุมนี้ครับเป็นจุดชมวิวของเมืองนี้แล้วกันนะก็มองลงไปนะครับท่านผู้ชมนี่ค่อนข้างสวยงามนะครับมองลงไปเนี่ย ก็จะเห็นนะครับเป็นเวิ้งเล็กๆนะที่มีตึกรามบ้านช่องอยู่นะครับตามริมท่าเรือต่างๆนั่นเองนะฮะเมืองก็เป็นเมืองขนาดเล็กๆครับผมก่อนที่เราจะไปกันต่อเดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้กันสักหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะฮะ ไปเดินเล่นในเมืองกันสักหน่อยนะครับไปดูของชำร่วยของ gift shop อะไรนิดๆหน่อยๆอยากรู้ว่าเขาขายอะไรกันนะฮะแถวนี้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Neist Point นะครับ Neist Point เนี่ยคือเป็นจุดที่อยู่ฝั่งตะวันตกของตัวเกาะ Isle of Skye แล้วนะฮะเรียกได้ว่าสุดขอบเลยนะฮะฝนตกลงมาบ้างแล้วนะฮะแล้วก็ลมโคตรแรงเลยนะลมแรงมากๆนะฮะท่านผู้ชมนะ โอเคครับท่านผู้ชมก็เดินลงมาจากบันไดเมื่อกี้แล้วนะฮะตอนนี้ค่อยเดินง่ายหน่อยนะฮะฝนก็ยังตกอยู่นะครับก็ข้างล่างนี้ก็จะเห็นฝูงแกะอยู่ไกลๆนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูใกล้ๆน้องแกะกันนะครับถ้าน้องแกะไม่กลัวคนก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปน้องแกะกันซะหน่อยระหว่างนี้เดี๋ยวเราเดินทางกันไปเรื่อยๆเลยนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ ผมชอบมากเลยนะวิวข้างๆนี่สวยมากๆเลยนะมันดูแบบ ธรรมชาติดีแล้วก็แบบดูแบบ แปลกตาครับเพราะว่ามันเป็นเมืองหนาวเนาะแบบภูเขาอะไรเงี้ยมันก็จะไม่หน้าตาไม่เหมือนเมืองไทยบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะ เห็นอย่างนี้เนี่ยอากาศเนี่ยประมาณอยู่ประมาณ5องศาอะไรประมาณนี้ครับ5องศาถึง10องศานะครับถ้าใครที่มาใหม่ๆเนี่ยอาจจะบอกว่าอุ้ยหนาวมากๆเลยนะ5ถึง10เนี่ยแต่ว่าอันนี้ผมก็เริ่มชินแล้วนะฮะก็ ถ้าลมไม่แรงนี่ก็ชิลๆนะแต่ว่าอันนี้ลมแรงก็เลยต้องแต่งตัวเต็มกันนิดนึงนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชมฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมมองลงไปนะครับข้างหลังผมนี่ก็คือยอดหน้าผา Neist Point เมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกันนะโหแต่ดูตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะฮะ คือเดินลงไปอีกนิดนึงนี่คือตกเขาแล้วนะฮะเรียกได้ว่าชันมากๆนะต้องระวังนะครับต้องระวัง โอเคครับท่านผู้ชมเราเดินกันมาจนถึงจะสุดทางแล้วนะฮะจริงๆแล้วผมเข้าใจแล้วว่ามันไม่ได้พาขึ้นไปยอดเขานะครับเพราะยอดเขาอยู่นู้นนะฮะตอนนี้กล้อง GoPro ผมเนี่ยแบตจะหมดแล้วนะฮะถ้าคุณภาพภาพหลังจากนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปนิดนึงก็อย่าเพิ่งว่ากันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใช้ iPhone ถ่ายกัน โอ้พูดไปเดินไปครับเหนื่อย
หลังจากนั้นก็เป็นอันจบวันครับก็ได้เวลาเดินทางกลับเมืองกันแล้วครับผม กลับมาที่เมืองนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ไปหาอะไรกินกับเพื่อนๆในทัวร์นะครับที่เขาชวนไปนะครับ สำหรับเมนูคืนนี้นะครับกินเป็นแซลมอนริซอตโต้นะครับผมก็เรียกได้ว่ารสชาติใช้ได้เลยนะครับแล้วก็นั่งคุยกับเพื่อนๆในทริปไปครับก็เฮฮาสนุกสนานกันดีนะครับบรรยากาศในร้านนี่ก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าอิ่มหนำสำราญนะครับ แล้วก็พากันไปหาอะไรดื่มกันที่บาร์แถวๆนั้นด้วยครับผม และแล้วเราก็มาถึงวันสุดท้ายของการเที่ยว Highland นะครับ โดยที่วันนี้นะครับก็จะเป็นการเดินทางกลับเมือง Edinburgh นะครับ โดยที่ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะได้แวะเที่ยวที่ต่างๆด้วยครับผม
เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาอีกครั้งนะครับ กับเช้าวันที่ 3 ของการเที่ยว Isle of Skye แล้วก็วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เราก็เรียกได้ว่าออกมาจากเมืองที่เราอยู่กันแล้วนะฮะ ตอนนี้เราลงมาที่ปราสาทไอรินโดแลนด์ Castle นะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ ปราสาทนี้ก็ดูยิ่งใหญ่เหมือนเดิม อากาศดีด้วยครับ ฟ้าเปิดวันนี้นะฮะ ก็โอเคนะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันก่อนอื่นเดี๋ยวเราถ่ายรูปดูข้างนอกกันหน่อยนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้ซื้อตั๋วกันเข้ามาแล้วนะครับ ค่าตั๋วมันจะประมาณแค่10 ปอนด์นะฮะ คือประวัติศาสตร์คร่าวๆเนี้ยอันนี้เมื่อกี้ผมฟังที่คุณไกด์เขาเล่าบนรถมานะฮะเขาบอกว่าคือจริงๆปราสาทเนี่ยมันถูกส่งต่อมาหลายมือเหมือนกันนะครับ ก่อนที่มันจะมาอยู่ในถึงปัจจุบันเนี้ยคือจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยก็คือปราสาทเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ ปกป้องพื้นที่ตรงนี้จากพวกไวกิ้งนั่นแหละปราสาทนี้ก็คือถูกสร้างขึ้นมาไว้เพื่อการนั้นนะฮะหลังจากนั้นมาเรื่อยๆมันก็เปลี่ยนมือไปเรื่อยๆครับจากเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ซึ่งผมก็เล่าไม่หมดจริงๆนะฮะแต่ว่าคร่าวๆก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปกันพลางๆไปเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไม่ให้ผู้เยี่ยมชมเนี่ยสามารถถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอข้างในได้เลยนะครับผมก็เลยไม่ได้นำภาพกลับมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับแต่ว่าต้องบอกเลยนะครับว่าปราสาทเนี่ยเป็นเหมือน signature แล้วก็เป็นเหมือนไอคอนของ Scotland เลยเหมือนกันนะครับถ้าใครที่มีโอกาสได้ไปเที่ยว Highland เนี่ยก็ไม่ควรพลาดปราสาทนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ
ท่านผู้ชมก็เราก็เก็บบรรยากาศมาได้ประมาณนี้นะครับ คือผมไม่สามารถจะถ่ายรูปอะไรได้เลยนะฮะตอนข้างอยู่ข้างในเนี่ยเพราะว่าเขาห้ามถ่ายรูปแบบจริงจังมากๆมากๆนะฮะก็ เรียกได้ว่าสรุปคร่าวๆก็คือภาพข้างในปราสาทเนี่ยก็จะเป็นบอกเล่าเรื่องของประวัติของเจ้าของนะครับคือรวมถึงตระกูลของเจ้าของที่เขายังเป็นผู้ปกครองปราสาทนี้อยู่จนถึงปัจจุบันนะฮะซึ่งเขาตอนนี้เขาก็เปิดให้กลายเป็นที่เยี่ยมชมไปแล้วนะฮะ ข้างในก็จะเป็นการบอกเล่าถึงประวัติ แล้วก็มีการจัดแสดงห้องนอนห้องทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับท่านผู้ชมคนไหนที่อยากรู้ตรงนี้ก็ลองไป search เพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับผมว่าข้างในคุ้มค่านะครับ10 ปอนด์นะครับโอเคครับท่านผู้ชมก็สำหรับไอรินโดแนน Castle ก็จะประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวนอกจากนี้เราจะไปทะเลสาบล็อกเนสกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะท่านผู้ชมนะ เอาละฮะท่านผู้ชมก็ตอนนี้นะครับเรามาถึงกันแล้วนะครับกับทะเลสาบล็อกเนสนะฮะก็เรียกได้ว่ากว้างใหญ่มากๆนะฮะกว้างมากๆเลยนะฮะท่านผู้ชมนะฮะเรียกได้ว่าแบบว่าโอ้โหคือใหญ่กว่าที่คิดนะฮะผมไม่คิดว่าทะเลสาบล็อกเนสมันจะใหญ่กว่านี้นะฮะมองไปสุดนู่นเลยนะแบบกว้างจริงๆนะฮะกว้างแบบสุดๆไปเลยแล้วก็ถ้าใครที่เคยได้ยินชื่อเกี่ยวกับทะเลสาบล็อกเนสนะครับก็จะได้ยินเรื่องของตัวประหลาดหรือว่าไม่ใช่ตัวประหลาดสัตว์ประหลาดสิที่ชื่อว่าเนสซี่นะฮะที่ก็เป็นตำนานเหมือนเป็นเรื่องเล่าที่เขาเล่าขานกันมานะครับคือจริงๆก็เป็นประมาณว่าเป็นความเชื่อของผู้คนแถวนี้นี่มากกว่านะฮะว่าเป็นประมาณว่าก็คือทะเลสาบเนี่ยเขาเหมือนเขาเชื่อกันว่าแบบมันเป็นเหมือนประตูมิติไปยังโลกอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีตัวเนสซีที่เป็นเหมือนแบบสัตว์ประหลาดยุคโบราณเป็นไดโนเสาร์อะไรสักอย่างเนี่ยคุมที่นี่อยู่นะก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันครับมันก็เคยมีข่าวมีรูปภาพด้วยนะว่าแบบเนี่ยมีคนถ่ายภาพได้อะไรเงี้ยในสมัยก่อนนะฮะก็แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นภาพเงาภาพอะไรนะครับไม่มีใครที่แบบเห็นตัวจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นๆแถวนี้นะหาอะไรกินกันพักเที่ยงนะครับโอเคจัดไปครับผม โอเคนะก็คือเนี่ยถ้าท่านผู้ชมนะครับหลังจากที่ดูทะเลสาบไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้กันนะท่านผู้ชมนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแหล่งชุมชนนั่นแหละครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปพักผ่อนหาอะไรทานกันแถวนั้นผมว่าจะหาอะไรทานให้มันง่ายๆนะครับไม่เสียเวลานะเพราะว่าผมอยากเดินเล่นๆแถวๆเมืองตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าตรงนี้เป็นยังไงบ้างพาชมวิวกันไปรอบๆเลยนะฮะท่านผู้ชม ภาพเลยไป
มื้อเที่ยงวันนี้ขอกินง่ายๆพอครับเป็นแซนด์วิชแซลมอนนะครับแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายเล็กน้อยนะครับผมพออิ่มท้องนะครับไม่ได้อะไร มากมายนะครับ
Thank you. โอเคครับท่านผู้ชมกินข้าวกันไปเรียบร้อยนะครับ จัดแซนด์วิชกันไปนิดหน่อยนะครับ เป็นฝ่ายง่ายๆนะครับ เป็นเมนู มื้อเที่ยงแบบนี้บางทีเราก็ไม่ได้หิวมากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเรานั่งรถค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเราถ่ายรูป ดูบรรยากาศเมืองรอบๆสักหน่อยนะฮะว่าแถวนี้เขามีอะไรกันบ้างนะฮะเพราะตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นอารมณ์เหมือนเขื่อนนะผมไม่รู้หรอกนะว่าจริงๆแล้วมันคือเขื่อนไหมแต่เอาเป็นว่าผมจะเรียกมันว่าเขื่อนแล้วกัน ก็เป็นจุดชมวิวเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ สวยงามนะครับ เพราะว่ามองไปทางนู้นก็คือ ทะเลสาบล็อกเนสนะครับที่เราเพิ่งมานั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็น่าจะไปกันต่อแล้วนะฮะวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ น่าจะเน้นการเดินทางกลับไปยังเมือง Edinburgh นะฮะโอเค ไปกันต่อเลยนะ
สำหรับสถานที่สุดท้ายนะครับที่ทางทัวร์ได้พามาแวะถ่ายรูปนะครับก็คือเป็นอนุสรณ์สถานนะครับของหน่วยคอมมานโดนะครับที่เสียชีวิตนะครับในการเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่2นั่นเองครับผม
หลังจากนั่งรถกันมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เขาให้มาแวะพักกันที่เมืองเล็กๆนะครับ ตอนนี้เราลงมาจาก Highland แล้วนะท่านผู้ชมนะฮะก็มันเป็นเมืองที่ชื่อพริทรูชีหรืออะไรพริทรูชีหรือเปล่าผมอาจจะกดไม่ถูกนะแต่เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะฮะที่สำคัญคือที่ผมจะไปลองเนี่ยก็คือเป็นวิสกี้ไอศครีมนะฮะที่ผมจะไปลองนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอร่อยแค่ไหนนะท่านผู้ชมนะ Thank you.
Lovely, thank you.
Cool, thanks. Yeah. เดี๋ยวท่านผู้ชมได้มาแล้วครับเมื่อกี้ กินไปแล้วหนึ่งคำนะท่านผู้ชมนะก็เรียกได้ว่าอร่อยมากกลิ่นวิสกี้นี่คือชัดเจนมากไอติมตัวนี้นะฮะถือว่าคุ้มค่านะครับที่ได้มาลองนะฮะโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปกินไปแล้วก็เดี๋ยวเดินเล่นกันไปสักพักนะครับดูรอบๆเมืองนะฮะ
ก็สำหรับคลิปการเที่ยว Scotland Highland ก็จะจบลงประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่านี่ก็ยาวมากนะครับ ต้องแบ่งเป็น 2 ตอนกันเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปนะฮะท่านผู้ชมกับ Scotland part สุดท้ายครับ การเที่ยวเมือง Edinburgh นะครับ ยังไงถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe คลิปนี้เอาไว้นะครับ เราไปเจอกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ